สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดในลัคนากันย์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะเอาละค่ะมาฟังกันค่ะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะคะการงานการเงินของท่านจะเป็นยังไงบ้างจะรอดปลอดภัยไหมแล้วสุข แล้วโชคลาภมีหรือไม่นะคะมาฟังกันเลยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีกันย์เป็นเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยมีเรื่องจุกจิกกวนใจเกิดขึ้นไม่ขาดนะคะและสิ่งที่ท่านนั้นจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนั่นเองค่ะคือพูดง่ายๆนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาค่อนข้างที่จะบ่อยการทำงานในช่วงนี้นะคะขอให้ท่านนั้นทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ขอเพียงท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุมโอกาสที่ท่านจะทำงานผิดพลาดก็แทบจะไม่มีถึงมีก็น้อยมากแต่ข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านยังคงแข็งแกร่งนะคะคือพูดง่ายๆแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ดีและมักจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวของท่านเองเป็นช่วงเดือนที่ถ้าท่านนั้น พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันท่านมักจะผ่านไปได้เสมอไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาได้ทันเวลาอย่างนั้นเองค่ะการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามจะได้รับความสำเร็จบางท่านจะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านนั้นอยากจะไปและชีวิตของท่านจะวนเวียนกับเรื่องเก่าๆเดิมๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าท่านจะค้าขายอะไรก็ตามนะคะลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นยังคง ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์แต่ว่าการพูดคุยของท่านนั้นจะต้องให้ดูหนักแน่น นะคะ ท่านจะต้อง มีความ ท่านจะต้องหนักแน่นในคำพูดอย่าพูดกำกวม พูดเน้นๆเนื้อๆในสิ่งที่ท่านต้องการหรือในเรื่องที่ท่านกำลังจะพูดนะคะการพบปะผู้คนในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นการดีสำหรับท่านด้วยและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือเป็นระยะระยะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนที่คอยช่วยเหลือท่านมาในช่วงระยะเวลานี้จะให้การช่วยเหลือท่านดีนะคะ และท่านนั้นจะได้ แก้ไขกับปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆจะกลับมาอาจจะเป็นบางท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานเก่าๆที่ท่านเคยทำแต่ไม่ได้ทำมานานหรือว่าบางครั้งจะมีคนเก่าๆที่ท่านเคยช่วยเหลือแต่หายไปนานกลับมาขอความช่วยเหลือจากท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้จะเหนื่อยหน่อยจะต้องแบกรับภาระต้องแก้ไขทั้งปัญหาของตัวเองและปัญหาของคนรอบข้างเช่นบางครั้งในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท่านนั้นไม่อยากจะทำแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้หรืออาจจะได้ทำงานแทนคนอื่นแต่จะเป็นงานในลักษณะที่ว่าแก้ไขกับปัญหานั่นเองนะคะมีคำว่า เร่งเร่งด่วนด่วนเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้งานที่เข้ามาก็มักจะมาพร้อมกับปัญหาหรือบางครั้งมาแบบมีการกำหนดเวลาอย่างชัดเจนคือพูดง่ายๆท่านจะได้สัมผัสกับงานแทรกงานเร่งงานด่วนงานที่คาดไม่ถึงนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเป็นช่วงที่งานยุ่งงานเยอะ ปัญหามีมาไม่ขาดข้อดีก็คือว่าท่านจะมีโชคลาภเรื่องของการงาน มีดวงได้รับข่าวบางอย่างกำลังรอคอยข่าวใดก็ตามท่านจะได้รับข่าวนั้นๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านจะเป็นข่าวดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการงานถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากด้วยการเดินทางการพบปะผู้คน ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่า มีข่าวดีเกิดขึ้นและให้ท่านระมัดระวังการนัดหมายต่างๆจะมีการเลทเลื่อนล่าช้าระวังเอกสารผิดพลาดหลุดตกหล่นนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะจะยื่นเอกสารจะเซ็นเอกสารขอให้ท่านละเอียดรอบคอบหากท่านรอบคอบได้ ปัญหาจะเกิดน้อยมากในช่วงเดือนนี้นะคะด้านการเงินของท่านเป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีข่าวดีๆด้านการเงินแต่เงินที่ท่านได้มักจะมาจากความรู้ความสามารถและการลงมือทำของตัวท่านเป็นหลักนะคะและมีดวงได้สิ่งของซึ่งมีคนนำมามอบให้อาจจะได้ของมือสองมีคนให้นั่นให้นี่หรือบางครั้งในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยู่ๆก็ มีคนซื้อสิ่งของมาให้หรือหากท่านตั้งใจที่จะพาครอบครัวเดินทางไปไหนก็ตามท่านจะได้ไปมีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลได้ทำบุญร่วมกับคนเยอะๆเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างเหนื่อยแต่ท่านจะมีความสุขนะคะถามว่ามีเรื่องวิตกกังวลใจไหมมีเรื่องให้คิดไหมมีเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนนำความลำบากใจมาให้กับท่านมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินด้วยนะคะจะมีคนที่ท่านรู้จักเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านนั้นจะช่วยเหลือใครก็ตามจะให้ใครกู้ยืมเงินก็ตามหรือแม้แต่หากค้าขายถ้าจะให้เครดิตลูกค้าท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงค่ะ โดยเฉพาะคนที่มาจากโลกโซเชียลออนไลน์คนที่ท่านไม่รู้จักอยู่ๆก็บางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของลูกค้าก็ได้สมมุตินะหรือบางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของที่ว่าท่านสั่งสินค้าออนไลน์ นะคะบุคคลเหล่านี้ ที่บอกมาโอกาสสูงมากที่ท่านจะถูกหลอกถูกโกงท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านนั้นไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเสียนะคะสั่งของแล้วโอนเงินแล้วไม่ส่งของหรือบางครั้งส่งของมาแต่ได้สินค้าที่ไม่ได้สั่งได้ทิชชู่สั่งโทรศัพท์ได้ทิชชู่อะไรประมาณนั้นให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆนะคะ อย่าเชื่อคนง่าย อย่าอ่อนไหว บางสิ่งบางอย่างถ้ามีใครทำ มาพูดอะไรไม่เข้าหูบ้างก็ปล่อยๆไปบ้างไม่ต้องเก็บมาใส่ใจเพราะว่าโดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ชาวราศีกันเป็นเดือนที่เหนื่อยก็จริงแต่มักจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าท่านก็จะได้ซื้อ มีดวงได้อุปกรณ์การทำงานชิ้นใหม่ด้วยในช่วงระยะเวลานี้นั่นก็หมายความว่าใครที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการทำงานระวังอุปกรณ์การทำงานชำรุดพังเสียหายระวังข้อมูลงานหายด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญอย่าใจดีกับคนมากนักอย่าคิดว่าเล็กๆน้อยๆให้เข้าไปอย่าคิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านมักจะโดนคนเอารัดเอาเปรียบจากความใจดีและ อบอ้อมอารีของตัวท่านนั่นเองนะคะอย่าเชื่อคนง่ายด้วยระวังมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญ โชคลาภมีค่ะขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นด้วยนะคะว่าอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น ในช่วงนี้นะคะสิ่งใดก็ตามที่ท่านไม่คาดหวังมักจะได้มาหรือสิ่งใดที่ท่าน คาดไม่ถึงไม่คาดคิดว่าจะได้กลับได้มาเช่นเดียวกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดระวังคนใส่ร้ายใส่ความระวัง ความดื้อรั้นจะทำให้ท่านเสียหายนะคะการลงทุนต่างๆถามว่าลงทุนได้ไหมลงทุนได้แต่ต้องดูให้ดีๆระวัง มีคนหลอกให้ลงทุนระวังมีคนหลอกให้เสียเงินนะคะนอกนั้นไม่มีปัญหานะแต่ว่าท่านจะต้องทำใจนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ยินได้ฟังคำพูดที่ทำให้ท่านไม่สบายอกไม่สบายใจค่อนข้างที่จะบ่อย นะคะยังไงก็ไม่ต้องไปใส่ใจมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะอาจจะได้ช่วยเหลือคู่ครองด้วยไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าหมุนเงินได้ ชาวราศีกันย์ เป็นคนที่ ดวงแข็งอยู่แล้วนะคะด้านการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะเช่นอาจจะเป็นการบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะหรือหากท่านนั้นมีโอกาสได้ทำบุญเกี่ยวกับคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ให้ทำนะคะช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยไม่มีคนดูแลได้ยิ่งดี ทำมากน้อยไม่เป็นไรนะคะ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราเองค่ะแต่ให้หาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะช่วงนี้ถ้าท่านมีโอกาสทำบุญบ่อยๆทำบุญได้ให้ทำเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ มันจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายมีเรื่องอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะคะและหมั่นดูแลบ้านช่องเก็บกวาดทำความสะอาด จะเป็นการดีที่สุดเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้มันจะเป็นการดึงพลังงานดีๆเข้ามาในบ้านนั่นเองนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ